ถ้าพูดถึงเทคโนโลยีดิจิทัลกับกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญา ทุกคนจะนึกถึงอะไรกันบ้างคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวบุณณดา ฮ่มซ้าย และ
ดิฉันนางสาวเขมกร อินทร์ดีค่ะ พวกเราทีม Just ติสท์ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ True Digital Park นะคะ
จากคำถามเมื่อตอนต้นคลิปนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะมีคำตอบในใจกันบ้างแล้ว และพวกเราเองก็เช่นเดียวกันค่ะ
แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำความเข้าใจกับคำว่าเทคโนโลยีดิจิทัลและกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญากันก่อนค่ะ ซึ่งถ้าให้กล่าวกันอย่างคร่าวๆนะคะ เทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ คือทักษะการนำเครื่องมือหรืออุปกรณ์ และเทคโนโลยีปัจจุบันนะคะ อย่างเช่นคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ หรือสื่อออนไลน์นำมาสร้างให้เกิดประโยชน์สูงสุด หรือนำมาพัฒนากระบวนการการทำงานให้มีความทันสมัยและมีประสิทธิภาพสูงที่สุดค่ะ
ส่วนตัวกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญา ก็จะเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการจัดตั้ง แล้วก็คุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาในรูปแบบต่างๆ เช่นการออกแบบ การประดิษฐ์ แบรนด์ งานศิลปะ หรือว่างานดนตรีค่ะ
ตัวทรัพย์สินทางปัญญานะคะ เป็นทรัพย์สินประเภทหนึ่งที่สามารถใช้หาประโยชน์ในทางเศรษฐกิจได้เหมือนทรัพย์สินตัวอื่นๆค่ะ ซึ่งตัวกฎหมายเนี่ยจะมีการรับรองนะคะ สิทธิแต่เพียงผู้เดียวให้แก่ผู้สร้างสรรค์ผลงาน เพื่อกระทำการดัดแปลง ทำซ้ำหรือว่าเผยแพร่นะคะ หรือว่าอนุญาตให้ผู้อื่นเนี่ยสามารถใช้งานของตนได้ค่ะ ซึ่งสิ่งนี้เรียกว่าลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ค่ะ
อย่างที่บอกไปนะคะว่าในปัจจุบันเนี่ยสังคมของเรามีการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงที่สุด หนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีการนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อการป้องกันการละเมิดลิขสิทธิ์ค่ะ โดยเราจะจำกัดการเข้าถึงทรัพย์สินทางปัญญาในรูปแบบดิจิทัลนั่นเองค่ะ ในโลกปัจจุบันที่แทบจะทุกอย่างเนี่ยได้ถูกดำเนินการผ่านสื่อสังคมออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการดูหนังฟังเพลงหรือว่าอ่านหนังสือ หรือแม้กระทั่งการเก็บข้อมูลความลับทางการค้าต่างๆในบางครั้งนะคะ เจ้าของลิขสิทธิ์จึงจำเป็นจะต้องนำเทคโนโลยีมาเพื่อเข้าควบคุมการเข้าถึงเนื้อหา และก็สามารถจัดการกับงานของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ใช่ค่ะ เนื่องจากเทคโนโลยีที่ว่ามานะคะ ในปัจจุบันเนี่ยได้มีการใช้อย่างแพร่หลายค่ะ อย่างเช่น ดี อาร์ เอ็ม นะคะ หรือว่า Digital Rights Management นะคะ ซึ่งตัว ดี อาร์ เอ็ม นะคะ เป็นเทคโนโลยีในการป้องกันการละเมิดลิขสิทธิ์ทางทรัพย์สินทางปัญญา ซึ่งผู้ผลิตฮาร์ดแวร์ ผู้เผยแพร่หรือผู้ถือลิขสิทธิ์นะคะ จะทำการจำกัดสิทธิในการเข้าถึงผลงาน การทำซ้ำ การดัดแปลง ไฟล์เพลง หรือว่าไฟล์ภาพยนตร์ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นทางบริษัท True Digital Group นะคะ ซึ่งมีช่องทางการสตรีมมิ่งผ่าน True ไอ ดี ถ้าเกิดว่าเรารับชมภาพยนตร์หรือว่าถ่ายทอดสดต่างๆ ซึ่งมีลิขสิทธิ์ของช่องเนี่ย ก็จะสามารถกำหนดให้รับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน หรือว่าเว็บไซต์ของ True ไอ ดี ได้เท่านั้น รวมทั้งในการตรวจสอบอุปกรณ์แพร่ภาพแพร่เสียง ถ้าเกิดว่าไม่ใช่อุปกรณ์ที่ทาง True ไอ ดี รับรอง ในระบบของ ดี อาร์ เอ็ม ก็จะไม่สามารถรับชมได้นั่นเองค่ะ
นอกจาก ดี อาร์ เอ็ม ที่พวกเราได้พูดถึงกันไปแล้วนะคะ ยังมีเทคโนโลยีอีกตัวหนึ่งค่ะ ที่สามารถใช้ในการป้องกันในการละเมิดลิขสิทธิ์ได้นั่นคือบล็อกเชนค่ะ ซึ่งถ้าถามว่าบล็อกเชนคืออะไร คงต้องอธิบายคร่าวๆว่าตัวบล็อกเชนเปรียบเหมือนสื่อกลางโดยการสร้างชุดจัดเก็บข้อมูลแล้วส่งต่อกันไปเรื่อยๆ ซึ่งข้อมูลจะได้รับการเข้ารหัสค่ะ และจะระบุว่าเข้าเมื่อไหร่และมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ และจะส่งต่อไปในคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในเครือข่าย ซึ่งจะมีความโปร่งใสสูง และมีความเสี่ยงต่อการล่มต่ำค่ะ
ตัวอย่างของการใช้บล็อกเชนในการนำมาป้องกันการละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ ก็อย่างเช่นในบริษัทสตาร์ทอัพของต่างประเทศเนี่ย อย่างบริษัท Custos Media ก็มีการนำเทคโนโลยีมาช่วยในการติดตามการใช้งานทรัพย์สินทางด้านปัญญาในรูปแบบดิจิทัล เช่น ภาพยนตร์ อีบุ๊ก เพลง เพื่อป้องกันการใช้งานที่ละเมิดลิขสิทธิ์ หรือว่าป้องกันการรั่วไหลของเอกสารลับต่างๆของบริษัทลูกค้าค่ะ
นอกจากที่กล่าวกันไปในข้างต้นนะคะ จะเห็นได้ว่าทั้งในประเทศไทยหรือในต่างประเทศเอง ก็ได้มีการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการทำงานหรือรักษาผลประโยชน์ทางกฎหมายของผลงานนะคะ ซึ่งกฎหมายลิขสิทธิ์ในประเทศไทยก็มุ่งคุ้มครองผู้สร้างสรรค์ผลงาน หากมีการละเมิดลิขสิทธิ์เกิดขึ้น จะต้องถูกลงโทษตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และพิจารณาคดีที่ศาลทรัพย์สินทางปัญญาค่ะ
อย่างไรก็ตาม เทคโนโลยีมีการก้าวไปข้างหน้าตลอด ตัวกฎหมายเองก็ต้องพัฒนาไปควบคู่กับเทคโนโลยีเช่นเดียวกัน เพื่อให้เรารู้เท่าทัน แล้วก็อยู่ในโลกของสังคมดิจิทัลได้ในปัจจุบันนี้ค่ะ ยังไงก็ตามพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ